ค่ะ วันนี้จะทำมันหวานญี่ปุ่นนะคะ อบ ใช้เตาอบ วันนี้ใช้มันหวานเบนิฮารุกะนะคะ ซื้อจากแมคโครมา หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ พอดีกินไปแล้ว สองหัวนะคะ เหลือสามหัว เดี๋ยวนี้จะลองปลูกดู อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาห่อฟอยล์ก็เดี๋ยวไปอบกันค่ะ ก็จะพักไว้แป๊บหนึ่ง โอ้ยร้อน โอ้ยร้อน ยังไม่สุกเหรอ อีกหน่อยแล้วกัน โอ้ย